สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาม้วนผมโดยใช้อุปกรณ์เลอซาช่ารุ่น Jumbo Curl Tourmaline ขนาดแกน 25 มิลลิเมตร ลอนผมที่ได้จะเป็นเกลียวประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกแบ่งผมออกมา1ช่อ แล้วใช้อุปกรณ์หนีบเส้นผม โดยใช้อุปกรณ์ในแนวตั้ง แล้วม้วนเส้นผมเข้าด้านใน พยายามเก็บปลายผมให้พอดีกับแกน เพื่อที่จะให้ลอนผมออกมาดูสวยมากขึ้นค่ะ ค้างอุปกรณ์ไว้รอประมาณ 10 วินาที เมื่อครบแล้ว ค่อยๆดึงอุปกรณ์ออกจากเส้นผมค่ะ แล้วก็ม้วนผมโดยใช้วิธีการเดิมไปเรื่อยๆจนครบทุกช่อเส้นผมทั้งศีรษะค่ะ เมื่อทำลอนเสร็จทั่วทั้งศีรษะแล้ว ค่อยๆใช้มือสางให้ลอนผมแตกตัวออกจากกัน เพื่อให้ผมดูเป็นธรรมชาติค่ะ สยายผมให้ดูถึงรอนผมที่เป็นเกลียวแน่นและรอนเด้งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ